ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างคะนอนหลับสบายนะ
สบายแต่ไม่สบายใจเรื่องรถนี่แหละ
โอเค อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดูคันใหม่ คันนี้เพิ่งออกมาจากสาขาชนค่ะ
ฟังจนกระทั่งเราเกิดความมั่นใจอ่ะนึกออกไหมว่าแกพูดแบบเออนี่ดูให้แล้วน้ำมันเครื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคุณมั่นใจได้เลยเนี่ยขับไปเลยอย่างงี้อย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ ดูให้หมดจริงๆ อันนี้ที่ที่นี่ดูให้จริงๆ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแฟนพี่อ่ะเขาใช้อีซูซุมาเนี่ยก็ดูแล้วมันไม่ค่อยเป็นไร
คือจริงๆมันไม่จุกจิก
อืม
อีซูซูค่ะ ถึงจุกจิกก็ดูแลง่าย
ใช่
อู่ไหนก็เข้าได้หมดใช่ค่ะทั่วไปได้เลยมันทนใช่และที่สำคัญคืออะไรถูก
อืมมันทน ใช่มันทน
ถ้าพี่ดูรถไม่เป็นไม่มีอุบัติเหตุ จากสถาบันกลางตรวจรถนะคะ อันนี้มีให้ แล้วก็มีใบเข้าศูนย์เรียบร้อย
อันนี้ค่ะ
เพราะแกไลค์แกได้ขายเลยค่ะ
โน่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก็น่าจะได้จองไอตัว MU-X สีขาวเมื่อคืนที่พี่ดูอะค่ะจองไปแล้ว
ก็จองไปแล้ว ใช่ค่ะ
ถ้าอันนั้นไม่สามพันนะพี่กายจะจองแล้ว
ดูแลให้หมดค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็นไงคะ เช้านี้ เอฟ ซี มาดูรถของกับเรานะคะ มาจากไหนนะ สมุทรปราการ <laughs> เพราะว่าวันนี้เช้ามาเบอร์นิดนึงนะคะ เอฟ ซี มาจากสมุทรปราการค่ะ วันนี้มาดู MU-X กเกตนะคะ เห็นรถปุ๊บทดลองขับละ เดี๋ยวพอลูกค้าทดลองขับกลับมา มาดูกันว่า เอฟ ซี ว่ายังไง
ต้องลองปิดแอร์ฟังเสียงเครื่อง
ได้เลยค่ะไม่ได้แต่งมาใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืมใช่แม็กสองตัวนะนะ
อันนี้เป็นแม็กแต่งมาใช่ไหมลูก
อันนั้น
อืม
เออใช่ไหม
แต่ข้ออันนี้มันได้รถเดิมค่ะเดิมๆมาใช่ค่ะ
อืมอืม เดี๋ยวลอง
แม็กอีสุเลย
เดี๋ยวลองถาม
ได้ค่ะได้
พี่สุขุมว่าไงแต่มันก็ดีนะก็ดี
เอฟ ซี ค่ะ ลองรถเรียบร้อยนะคะ เป็นโอเคเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวขึ้นไปทำสัญญากับเราละ เอฟ ซี คนไหนสนสนใจรถรีบมาหาเกดเลยนะ เพราะว่าอะไรจะปีใหม่แล้วจะได้มีรถพันเที่ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถไม่ดีเกดไม่ขายนะ บ๊ายบายค่ะ